สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผมมื้อนี้โอ้มากินอีกแล้วครับผม เพีย คือเก่าแล้วครับเห็นไอ้บ่าวท้าว เอากันล่ะครับจุนี่โอ้แต่แซ่บคักเนาะเพิ่นกินแต่ละคำหัวมวมมากินนำกันครับผม ได้ก้อยได้เนี่ย ตับนี่ครับ ติ๊บเข่าครับผมติ๊บเข่าพร้อมเลย <laughs> ผักกะมีไอ้ตุ้มแขกครับผม ยอดผักติ้ว ผักกระโดน หมักแตง มาเอาเลยครับผม คำแรก เอาเนื้อก่อนนะครับเนาะคำเข่าแป้งสิเลยครับผม ตอนใหญ่ๆคำเข่าแปะเลย แก้ว แก้วผมนะครับ หน่อผักติ้ว แก้วแซ่บ ปื๊ดแซ่บคัก <laughs> น้องผาขี้ริ้วครับ เข้ากันดีครับยอดตุ้มแขก สุดยอดเลย ตับครับตับ ตับต้องเพียวๆบ่ต้องใส่ข้าว จังหวาน ติดมันจังหน่อยครับพี่น้อง ข้ามเขาแปะเลยนะครับเด้อจุนี่ แก้วแสบไหม มั่งเลยเนาะพี่น้อง อยากกินน้ำบ่ <laughs> กินไม่กินตั้งเฮี้ยนไปไหนกับบินน้ำขึ้นมาอยู่ โอ้จะมันเป็นคัก อยู่ใส่กับมีเนาะพี่น้องเนาะเอา ไปรถ โอ้ตอนใหญ่ๆคน แกงมาทำอะไรคือ ตะกี้กินบ่เป็นครับมะระขี้นก ที่นี่ <coughs> เห็นนั่นบ่าวท้าวเพิ่นกินก็ใส่น้ำเพิ่นลองเบิ่งโอ้แซ่บของเพิ่นตัวแล้ว นี่ครับ หอมห่อ ใบตุ้มแขกครับ ทำข้าวแป้งสิครับบ้านเฮา นี่ดอกแค่อาวครับ ใส่ตับจังหน่อย หวานจ่วยๆครับตับ <laughs> โอ้แซ่บแซ่บ เห็นเพิ่นกินนี่คืออยากครับคืออยากเฮาก็ต้องไปเอามากินคือกัน อีสานบ้านเฮา นี่ครับ ของกินจุ กินเนี่ยโดนๆเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้นำดู กินมาแต่น้อยครับ ก็ซุมื้อนี้เพิ่นบ่อยากให้ลูกกินนำเด้ ดิบเพิ่นว่ามันดิบเพิ่นว่า เมื่อตะกี้เจ้าของกินมาแต่น้อย <laughs> ใบตุ้มแขกก็แซ่บครับใบตุ้มแขกสิออกส้มๆคือกันล่ะครับยาผักติ๋ว กินกับก้อยครับ จูแก้วเหรอ แซ่บหลาย ข้ามขาวปั่น <coughs> ข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆหมดกล้องนี่ก็พอดอกมัน <laughs> กินให้เป็นตาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดครับ ต้นหอม อันนี้เนี่ยโลนึงครับ โลนึงครับหั่นบ่หมด จงไว้แต่เฮ็ดลาบสุกให้ลูกนำ ลูกกับเมียกินลาบสุกนะครับ เจ้าของก็แบ่งมาจุแต่ว่าเครื่องในเอามาหมดเลย ลาบลูกกับเมียบ่ต้องใส่ครับเครื่องใน หมกข้าง ข้างคอนะครับครับขมกวบๆเลย แจ่วก็บ่ได้ส่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะผมเฮ็ดตามสูตรเพิ่นกันตามสูตรของช่องบ่าวท้าวครับ เบิ่งในช่องเพิ่นก็มาเฮ็ดโอ้ยแซ่บที่เด็ดดีๆครับ มันพ่อเพิ่นกินเป็นตาแซ่บหรอก แก้วมือเฮ็ดแซ่บ คือเพิ่นว่าครับมีแบบคน ก็แบบมีน้ำน้อยๆแล้วแต่ช่อง ไหนสิเฮ็ด ทางช่องก็เฮ็ดข้นๆนะครับทางช่องก็ เฮ็ดให้มีน้ำ งาผักติ้ว ออกตัดสมจักหน่อยครับ กินมาหอดลืมบอกกัน ผักกระเดาตัวนี้ผักกระโดนขออภัยครับผักกระโดน ผักกระโดนนี่ที่เด็ดกันครับต้องห่อเมียงเลยผักกระโดนนี่ นี่เด้อครับเด้อ ห่อเมียงผักกระโดน นี่ใส่ เนี่ยใส่ครับ คำห่อเมียงนะครับนี่ ห่อเมี่ยงผักกระโดนเลยครับ แซ่บ ห่อเมี่ยงผักดองกัน ใส่นี่ ตักแก้วใส่พี่น้อง ปื๊ด <laughs> ห่อเมี่ยงใส่กันตับมันสิหวาน นิ่มๆอันนี้ยำกึบกึบกึบ กึดกึดกึดใส่กันเลยบัด เนื้อสิมีมันแทรกน้อยๆนะครับ ใส่กับข้าว เขาเอิ้นว่าคำข้าวแปะ อันของญี่ปุ่นเขาก็เป็นข้าวญี่ปุ่นแล้วก็ใส่กับเนื้อปลาดิบเนาะ เขาก็มีซอส บ้านเฮาก็คือกัน ข้าวบ้านเฮา เนื้อปลาเฮาเปลี่ยนเป็นเนื้องัวเลย ซอสเฮาก็เป็นแจ่ว ก็เอิ้นซอสคือกันล่ะครับอันภาษาฝรั่งก็เอิ้นซอสคือกัน <laughs> ส่วนรสชาติไผสมัครประเทศใดเฮาอันใดเฮากินมาแต่น้อยเฮาก็คุ้นเคยเนาะครับ รสชาติมันก็ติดคุ้นเคย โอ้ตับยังเหลืออยู่นี่ งานหมดแล้ว ตับยังเหลืออยู่ครับ แก้วนี่ผมต้มเพียเลยครับ หีดออกแล้วก็ต้ม เราก็สิมีใส่ไหมใส่ผมก็ต้มด้วยกัน ให้มันตอนหน่อย ใส่ก็แซ่บเพิ่ม สุดยอด กินข้าวกินแต่แซ่บแน่เนาะพี่น้องเนาะน้อยแซ่บ คันกินบ่แซ่บก็ยำจำนั่นเป๊ะๆแป๊ะๆไปก็แล้วโอ้อิ่มเพิ่นว่า ต้องกินจั่งซี้ เห็นมันกินแต่แซ่บเราก็กินนำด้วยคือกัน หาตอนเนี่ยก่อน <laughs> นี่ครับ โอ้ นำเขาคักอยู่กันด้วยพี่น้อง <coughs> แซ่บ มื้อใดกินข้าวบ่แซ่บเปิดบ่าวท้าวเบิ่งครับแซ่บไปนำกันโลดคืออยากนำเพิ่นยาวๆ ก็เริ่มอยู่แล้วบัดนี้ เนื้อนี่ก็มีวิธีการซอยเนาะครับเนาะคันผู้ใดซอยดูๆก็สิรู้ ลายเส้นลายหยังของเนื้อ มันก็สิบ่ค่อยเหนียว คันผู้เส้นรองซอยรองไปนำเส้นเนื้อครับ กินก็เหนียวครับ เนื้อเป็นตะพลอยหรือเนื้อเป็นตะ หยาบ ทางเทื่อกันการซอยนี่ก็มีส่วนครับผม นั่นแท้ผู้เพิ่นสันทัด ผู้เพิ่นมีฝีมือ อีหลีนี่แฮ่งคัก ซอยการออกเนื้อการซอยโอ้เป็นตากิน อันนี้ผมก็บ่ทันมีฝีมือบ่สันทัดเรื่องเนื้อปานใดครับแต่ว่ากินอยู่ตลอดแต่ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ด มื้อนี้มาเฮ็ดเอง มื้อนี้ก็แซ่บครับ ผมผักขี้ริ้ว หมูหัวมันนี่นะครับ เขาเจ้าเอิ้นหยังบุ ผมเอิ้นแต่ผักขี้ริ้วนะครับ ใส่เยอะตอนนะ อิ่มแล้วล่ะ <laughs> สุดท้ายครับ โอ้ สุดยอด ผัก ยังอยู่ อันนี้เอาไปลาบให้ลูก <laughs> เอาใส่ให้หมดบ่หมดนะครับ อิ่มเฮือน เหยียบโล คำสุดท้ายอีกสักก่อนครับ เหงื่อออก คันเหี่ยแตกเพิ่นว่าแซ่บโลดต้องกินข้าว <laughs> เอ้า มื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อ มื้อรุ่นคลิปหน้ามากินกันใหม่ครับ ฝากติดตามแหน่สำหรับผู้มักช่องกินนะครับ กินเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บจั่งใดก็คอมเมนต์บอกชายกลางแหน่เด้อ การกินนะครับ เรื่องการกินการหยังก็มาเฮ็ดกินกับพี่กับน้องครับ มื้อนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ